สีรองพื้นปูนเก่าใช้ทาผนังแบบไหน สีรองพื้นปูนเก่า หรือน้ำยารองพื้นปูนเก่า ใช้สำหรับผนังปูนเก่า ซึ่งผนังปูนเก่าก็คือผนังปูนที่ผ่านการทาสีมาแล้วเป็นระยะเวลานาน เกิดการเสื่อมสภาพ ลอกร่อน ซีดจาง เป็นฝุ่นชอล์ก การเสื่อมสภาพแบบนี้จึงจำเป็นต้องเลือกใช้สีรองพื้นสำหรับผนังปูนเก่าโดยเฉพาะ ที่มีคุณสมบัติแทรกซึมเสริมการยึดเกาะระหว่างผนังปูนเก่ากับสีทับหน้าใหม่ ให้ติดทนทานมากยิ่งขึ้น สาม ขั้นตอนการทาสีสำหรับผนังปูนเก่า ขั้นตอนที่หนึ่ง ขูดแซะทำความสะอาดออกให้มากที่สุด ภายนอกให้ฉีดล้างทำความสะอาด จากนั้นทิ้งให้แห้ง หนึ่งถึงสอง วัน ขั้นตอนที่สอง ทาสีรองพื้นปูนเก่าจำนวนหนึ่งเที่ยว สำหรับภายนอก แนะนำให้ใช้สีรองพื้น ทีโอเอ คอนแท็ค ไพรเมอร์ สูตรน้ำมันใส แทรกซึมเสริมการยึดเกาะได้ดี เหมาะสำหรับพื้นผิวที่เสื่อมสภาพ สำหรับภายใน แนะนำให้ใช้สีรองพื้น ซุปเปอร์ชิลดูราคลีน คอนแทค ไพรเมอร์ สูตรน้ำกลิ่นอ่อน เหมาะสำหรับพื้นที่ภายในปลอดภัยต่อผู้อยู่อาศัย ขั้นตอนที่สาม ทาสีทับหน้าจำนวน สองถึงสาม เที่ยวได้เลยครับ อยากให้สีอยู่คู่กับบ้านของเราไปนานๆ จึงจำเป็นต้องทาสีรองพื้น